สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไม่ได้ทำให้ดูนะคะ จะเป็น ก๊วยเตี๋ยวนะคะ น่องไก่ตุ๋นนะคะ น่องไก่ตุ๋นพะโล้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะใส่ไข่ด้วยนะคะ เป็นอะไรที่บอกว่า ทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากก็ใช้ผงพะโล้นะคะ แค่ประมาณ1ช้อนโต๊ะละลายกับน้ำร้อนนะคะ แล้วก็จะมี หัวไชเท้าใช่ไหมคะ แล้วก็มีแครอท แล้วก็น่องไก่ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ หรือว่าน้ำตาลทรายแดงนะคะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะ น้ำประมาณ2ลิตรนะคะ ใส่เกลือ1ช้อนชา แล้วก็ใส่ผงรสดีนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ใส่ เกลือบอกไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำประมาณ2ช้อนชาค่ะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ไข่ต้มประมาณ 6-7 ใบนะคะ นี่ทานสำหรับ4ท่านนะคะ เป็นเมนูที่บอกว่าทานยังไงก็ไม่เบื่อนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ทำง่ายๆ ไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่นก็เอาที่เรามีในบ้านนะคะทำมาเลยค่ะ อร่อยค่ะ แซ่บ รับประกันความแซ่บนะคะ อย่างที่หน่อยบอกไปอุปกรณ์ก็มีแค่นี้ค่ะ ถ้าไม่มีอันตัวไหนก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ตัวที่เรามีที่บ้านนะคะ ปรับปรุงเอานะคะ เป็นอาหารที่แบบว่า ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ แล้วก็จะเป็นหน่อยจะใช้เส้นมาม่านะคะ เส้นมาม่าต้มนะคะ แล้วก็ เอาน้ำซุปของเราเนี่ยเทราดเลยนะคะ ปะค่ะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เอามาให้ชม เอามายั่วค่ะ ยั่วยั่วนะคะ เป็นเมนูที่หน่อยทำสำหรับอาหารเย็นวันนี้นะคะ นึกอยากกินก๊วยเตี๋ยวก็จัดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ Thank you so much guys. Hope you enjoy and see you next clip. Bye bye.